สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำลาบหมูใส่เห็ดนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมโอก็จะใส่เห็ด ใส่ตับ ใส่ไส้ ทุกอย่างโอจะเอามาต้มก่อนนะคะ จะมาต้มให้เปื่อยสักหน่อยก่อน แล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ดูนะคะ ต้มสักพักหนึ่งไส้นี้ต้องต้มนานหน่อยค่ะ กว่าจะเปื่อย หลังจากนั้นค่อยเอามาหั่นค่ะ ตอนนี้โอก็ใช้หมูบดนะจ๊ะ หมูบดซื้อมาจากห้างแมคโครค่ะ ใส่ชูรสลงไป2ช้อนจ้า ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อยอร่อยน้อยนะจ๊ะ ดูก่อนจ้า หลังจากชูรสโอก็จะใส่มะนาวค่ะ มะนาวใส่เยอะหน่อยจ้า ที่บ้านกินเปรี้ยวเค็มนะคะ ถ้าลาบก็จะกินเปรี้ยวเค็มค่ะ ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่ไปแบบไม่อั้นค่ะ แล้วค่อยมาชิมทีหลังนะจ๊ะ หลังจากใส่มะนาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ชูรสมะนาวแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาจ้า โอทำลาบโอจะไม่เติมน้ำนะคะ เพราะว่าใส่น้ำมะนาวใส่น้ำปลาใส่ชูรสต่อไปก็คือ เวลาเราเอาไปคั่วค่ะ น้ำมันก็จะออกมาเอง น้ำมะนาว น้ำหมู น้ำอะไรมันจะออกมาเอง ถ้าใส่น้ำแล้วมันจะไม่ค่อยนัวนะคะ ตั้งไฟแล้วก็คั่วให้หมูสุกไปเลยค่ะ คั่วนานหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าหมูเรามันเยอะค่ะ ไม่มีคนจับขาตั้งกล้องให้กล้องก็จะสั่นๆหน่อยเด้อจ้า เวลาคั่วน่ะ ทนดูเอาหน่อยเด้อเพื่อนๆเด้อ <laughs> คั่วไปก็ขากล้องสั่นไปจ้า ใกล้สุกแล้วจ้า ใกล้สุกแล้ว รออีกสักพักก็สุกแล้วค่ะ ตอนนี้น้ำคั่วหมูก็เริ่มออกมาเยอะแล้วนะจ๊ะ มาดูกันค่ะ นี่จ้า หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือใกล้สุกแล้ว แต่เรายังต้องคั่วต่อไปอีกนะคะ อันนี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเห็ดแล้วก็ไส้หมู ตับหมูที่โอหั่นไว้นะจ๊ะ หั่นเตรียมพร้อมไว้แล้วค่ะ เตรียมผสมทีหลังเลยจ้ะ นี่จ้า นี่คือหน้าตาที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเติมข้าวคั่วจ้า ข้าวคั่วก็เติมตามใจฉันเลยจ้า ชอบมากใส่มากนะคะ ชอบน้อยใส่น้อยจ้า คนให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆคนนะ เดี๋ยวกล้องจะล้ม <laughs> ตอนนี้ก็กะละมังน้อยลงนะคะ มันน้อยเกินไป เปลี่ยนกะละมังจ้า เราเอากะละมังเครื่องในหมูที่เราหั่นไว้นะจ๊ะ เอาหมูสับเทใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ คนให้มันเข้ากันต่อ สักพักหนึ่งจ้า พอเราเทหมูกับเครื่องในหมูใส่รวมกันแล้วนะคะ เราก็มาคนให้มันเข้ากันก่อน คนให้มันเข้ากันนะจ๊ะ ก่อนที่จะปรุงอะไรเพิ่มเราก็ชิมสักหน่อยจ้า ชิมให้มันรู้รสก่อนว่าขาดเหลืออะไรจ้า แล้วเราค่อยปรุงต่อนะจ๊ะ ถ้าเรียบร้อยแล้วได้รสชาติพอดีแล้วใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ เตรียมจ้า เตรียมจ้า หอมแดงใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะจ๊ะ แล้วแต่คนชอบเลยจ้า ชอบมากชอบน้อย ข้าวคั่วอีกสักหน่อยนะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆจ้า ใส่ไปเลยจ้า ใส่พริกเยอะๆ1ตะบวยไปเลยค่ะ ถ้าไม่พอก็ใส่ได้อีกนะคะ อันนี้ความพอใจเลยจ้า ชอบแบบไหน ลังเล <laughs> กลัว ทั้งกลัวเผ็ด ทั้งกลัวไม่เผ็ดค่ะ กลัวไม่พอดีคลุกให้เข้ากันเลยนะคะ พอใส่เรียบร้อยแล้วก็คลุกต่อไปจ้ะ คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกไปเรื่อยๆจ้า จะให้ดีก็ต้องชิมอีกสักรอบนะคะ เพื่อความแน่ใจจ้ะ หลังจากที่เราพอใจแล้วเติมหอมผักชีหอมแปรลงไปเลยจ้า เติมให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือเราชิมแล้วนะคะ เราพอใจแล้วจ้า เติมจ้าสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ โอต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลาบหมูจ้า ลาบหมูใส่เครื่องในใส่เห็ดจ้า มาดูกันจ้า มากินข้าวด้วยกันอร่อยด้วยกันนะคะ ลาบหมูกะละมังนี้กี่กิโล 3 กิโลทั้งกะละมังค่ะ กินกันแค่วันเดียวเองจ้า